สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้เราอยู่ในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับเรื่องการรวบรวมข้อมูลและซอฟต์แวร์ประยุกต์นั่นเองนะครับในหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับเราจะเรียนทั้งหมด 4 เรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกก็คือการรวบรวมข้อมูลนะครับเรื่องที่ 2 การนำเสนอข้อมูล เรื่องที่ 3 การใช้ซอฟต์แวร์เพื่อแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันนะครับโดยในเรื่องนี้เนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 หัวข้อนะครับก็คือการใช้ซอฟต์แวร์ประมวลผลคำแล้วก็การใช้ซอฟต์แวร์ตารางงานนั่นเองนะครับและ หัวข้อที่ 4 ก็คือผลกระทบจากการใช้คอมพิวเตอร์นั่นเองครับ ในวันนี้นะครับเราจะเรียนเรื่องของการนำเสนอข้อมูลนะครับ การนำเสนอข้อมูลเนี่ยก็คือข้อมูลนะครับที่รวบรวมได้เนี่ยสามารถนำเสนอได้หลากหลายรูปแบบนะครับการรวบรวมข้อมูลนั้นเนี่ยเราอาจจะได้ข้อมูลมาจากหลายๆรูปแบบหรือหลายๆลักษณะก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อต้องการนำเสนอข้อมูลนะครับที่ได้มาแล้วนะครับเราจะต้องมีการประมวลผลก่อนนะครับแล้วก็เลือกวิธีการที่จะนำเสนอที่เหมาะสมนั่นเองนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างที่1นะครับนักเรียนเนี่ยออกไปสำรวจข้อมูลที่เกี่ยวกับเพื่อนๆนะครับที่กำลังเล่นกีฬาอยู่ในสนามนะครับโดยนักเรียนเนี่ยอาจจะประมวลผลข้อมูลนะครับที่ได้ด้วยการจัดกลุ่มหรือการแบ่งกลุ่มนะครับแล้วก็หาผลรวมเนาะตัวอย่างเช่นนะครับนักเรียนเนี่ยได้ไป สำรวจข้อมูลนะครับของเพื่อนๆที่กำลังเล่นกีฬาอยู่ในสนามนะครับโดยนักเรียนมีการจัดกลุ่มและแบ่งกลุ่มเพื่อนออกเป็น2กลุ่มด้วยกันนะครับก็คือกลุ่มแรกนะครับเป็นกลุ่มของเพื่อนที่กำลังเล่นฟุตบอลอยู่หรือว่าเตะฟุตบอลอยู่นั่นเองนะครับโดยมีจำนวนทั้งหมด18คนนะครับส่วนกลุ่มที่2เนี่ยก็เป็นเพื่อนที่กำลังวิ่งเล่นอยู่นะครับโดยมีจำนวนทั้งหมด6คนนั่นเอง ประมาณนี้นะครับซึ่งการนำเสนอข้อมูลแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้ คนอ่านนะครับสามารถเข้าใจได้นะครับได้ง่ายโดยที่ข้อมูลน่ะไม่เยอะมากนั่นเองนะครับอย่างเงี้ยก็ง่ายนะครับสะดวกง่ายแล้วคนอ่านเข้าใจได้เร็วนะครับแต่จะต้องเป็นข้อมูลการนำเสนอข้อมูลที่มีข้อมูลไม่มากนะครับ ส่วนตัวอย่างที่2นะครับก็คือ นักเรียนเนี่ยรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับขวดน้ำนะครับที่ทิ้งอยู่ในโรงเรียนเพื่อนำมาประดิษฐ์ของเล่นนะครับนักเรียนเนี่ยอาจจะเดินสำรวจและเก็บขวดเปล่าทั้งหมด มาแล้วนะครับมารวบรวมแล้วเรียบร้อยแล้วค่อยๆทำการเปรียบเทียบนะครับเพื่อทำการแยกขวดที่สามารถนำมาทำเป็นสิ่งประดิษฐ์ได้นั่นเองนะครับโดยที่นักเรียนเนี่ยมีการแบ่งกลุ่มหรือจัดกลุ่มออกเป็นทั้งหมด4กลุ่มด้วยกันนะครับก็คือกลุ่มที่1ขวดที่ใช้ไม่ได้นะครับ2ขวดที่ใช้ได้แต่มีขนาดใหญ่นะครับ3ขวดที่ใช้ได้มีขนาดกลาง และ4ขวดที่ใช้ได้มีขนาดเล็กนั่นเองนะครับ ทีนี้เมื่อนักเรียนแบ่งออกเป็นกลุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ นักเรียนก็ทำการนับจำนวนนะครับ ว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยนะครับ แต่ละกลุ่มแต่ละประเภทเนี่ยมีเท่าไหร่นะครับ มีจำนวนทั้งหมดกี่ใบนั่นเอง โดยนักเรียนได้ข้อมูลมาว่าขวดที่ใช้ไม่ได้นะครับ ก็มีจำนวนทั้งหมด 30 ใบนะครับ ขวดที่ใช้ได้แต่เป็นขวดขนาดใหญ่นะครับ มีทั้งหมด 8 ใบ ขวดที่ใช้ได้แต่เป็นขวดขนาดกลางมีทั้งหมด 12 ใบ และขวดที่ใช้ได้แต่เป็นขนาดเล็กนะครับ มีทั้งหมด 42 ใบนั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้านักเรียนนำเสนอข้อมูลด้วยวิธีแบบนี้นะครับ มันก็ได้นะครับ มันก็ทำให้คน อ่านเนี่ยเขาเข้าใจได้นะครับ แต่มันก็จะมีวิธีการนำเสนอนะครับ ที่ดูสวยงามนะครับ ดูน่าสนใจมากกว่านะครับ กว่าการเป็นแค่ตัวอักษรข้อความแบบนี้นะครับ นั่นก็คือการใช้แผนภูมิแท่ง หรือจะเป็นการใช้แผนภูมิวงกลมก็ได้นะครับ ซึ่งในตัวอย่างเนี่ยเขาใช้แผนภูมิแท่งนะครับ ซึ่งเป็นการแสดงชนิดของขวดน้ำนะครับ ที่ทิ้ง ไว้นะครับ ที่โรงเรียนแล้วนักเรียนเก็บมารวบรวมนั่นเองนะครับ โดยจะแบ่งออกเป็น 2 แกนนะครับ ก็คือแกนแนวตั้งเนี่ยจะเป็นจำนวนของขวดน้ำที่เก็บมาได้นะครับ ส่วนแนวนอนเนี่ยจะเป็น ชนิดของขวดน้ำที่นักเรียนแบ่งแยกเป็นกลุ่มแล้วนั่นเองนะครับ แกนแนวนอนนะครับ จะแบ่งออกเป็น4แกน4แท่งด้วยกันนะครับ แท่งที่ 1 ก็คือขวดน้ำใช้ได้ที่มีขนาดใหญ่ แท่งที่ 2 ก็คือขวดน้ำใช้ได้ที่มีขนาดกลาง และแท่งที่ 3 คือขวดน้ำใช้ได้ที่มีขนาดเล็ก และสุดท้ายก็คือขวดน้ำที่ใช้ไม่ได้นั่นเองนะครับ โดย เราก็จะนำข้อมูลนะครับจำนวนของข้อมูลนะครับ มาใส่ให้มันสัมพันธ์กันนะครับ อย่างเช่น ขวดน้ำใช้ได้ที่มีขนาดใหญ่ มีทั้งหมด 8 ใบนะครับเราก็ทำใส่แผนภูมิแท่งนะครับ ขวดน้ำใช้ได้ที่มีขนาดกลางมีทั้งหมด 12 ใบนะครับ ขวดน้ำใช้ได้ที่มีขนาดเล็กมีทั้งหมด 42 ใบ และขวดน้ำที่ใช้ไม่ได้มีทั้งหมด 30 ใบนั่นเองนะครับ ทีนี้แผนภูมิแท่งตัวนี้นะครับ คนที่เขาสนใจนะครับ หรือคนที่กำลัง ศึกษาข้อมูลของนักเรียนนะครับ เขาเห็นแผนภูมินี้เขาก็สามารถ ตอบได้เลยนะครับ ว่าขวดน้ำชนิดไหนมีมากหรือน้อยขนาดไหนนะครับ หรือขวดน้ำที่ใช้ไม่ได้มีจำนวนเท่าไหร่นะครับ ซึ่งมันแตกต่างกันอยู่เท่าไหร่นั่นเองนะครับ ก็เป็นแผนภูมิที่นำเสนอออกมาน่าสนใจได้นั่นเองนะครับ ทีนี้ มากิจกรรมที่ 3.2 นะครับ ก็คือเพื่อนดูใจนะครับ กิจกรรมนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมที่ให้นักเรียนนะครับสำรวจข้อมูลจากเพื่อนในชั้นเรียนนะครับ ว่าเพื่อนแต่ละคนเนี่ยชอบรับประทานผลไม้ชนิดใดนะครับ โดยสามารถเลือกผลไม้ที่ชอบมากที่สุดนะครับ ใน 6 ชนิดนี้เนี่ยได้แค่ 1 ชนิดเท่านั้นนะครับ ผลไม้ 6 ชนิดนะครับ มีมะม่วง กล้วย ส้ม แอปเปิลทุเรียนและองุ่นนะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับก็จะให้นักเรียนนะครับคิดรูปแบบในการนำเสนอข้อมูลนะครับ จะนำเสนอข้อมูลแบบไหนก็ได้นะครับ จะทำเป็นแบบข้อความอย่างเดียวก็ได้ หรือจะทำเป็นแบบแผนภูมิแท่ง แผนภูมิวงกลมก็ได้นะครับ แต่ครูก็อยากแนะนำนะครับ ว่าอยากให้นักเรียนได้ลองทำเป็นแผนภูมิแท่งดูนะครับ มันค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ น่าสนใจมากกว่านั่นเอง เรามาลองดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างนี้เนาะก็คือนักเรียนนะครับได้ทำการสำรวจข้อมูลจากเพื่อนในชั้นเรียนแล้วนะครับ ว่าเพื่อนแต่ละคนเนี่ยชอบรับประทานผลไม้ชนิดไหนบ้างนะครับ โดยที่เพื่อนคนนั้นเนี่ยจะเลือกผลไม้ที่ชอบมากที่สุดได้แค่1ชนิดเท่านั้นนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ให้นักเรียนนะครับคิดรูปแบบการนำเสนอข้อมูลออกมา ในตัวอย่างเนี่ยเขาทำเป็นแผนภูมิแท่งนะครับ ซึ่งครูก็อยากให้นักเรียนลองทำเป็นแผนภูมิแท่งดูนะครับ แกนแนวตั้งนะครับคือจำนวนของคนนะครับที่ชอบผลไม้แต่ละชนิดนะครับ ส่วนแกนแนวนอนเนี่ยก็คือจำนวนคือผลไม้นะครับ แต่ละชนิดที่ คนแต่ละคนหรือเพื่อนในห้องชอบนั่นเองนะครับเรามาดูกันนะครับ ส้มนะครับ คนที่ชอบในห้องเนี่ยมีทั้งหมด 6 คนนะครับ ทุเรียนมีอยู่ 2 คน กล้วยมีอยู่ 10 คนองุ่นมีอยู่ 6 คน แอปเปิลมีอยู่ 9 คน และมะม่วงมีอยู่ 7 คนนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือแผนภูมิแท่งที่แสดงนะครับว่าเพื่อนในห้องเราเนี่ยชอบผลไม้ชนิดใดมากที่สุดนั่นเอง นะครับ มีกี่คนเนาะ ทีนี้ก็มาตอบคำถามข้างล่างนะครับ การนำเสนอข้อมูลนะครับ ผลไม้ที่เพื่อนในชั้นเรียนเนี่ยชอบรับประทานนะครับ เราจะอธิบายได้ว่าอย่างไงนะครับเรามาดูที่เขาตอบเนาะ เขาก็ตอบนะครับว่าจากการรวบรวมผลไม้นะครับ ที่เพื่อนในชั้นเรียนเนี่ยชื่นชอบหรือชอบรับประทานนะครับนำมาออกแบบการนำเสนอในรูปแบบของแผนภูมิแท่งนะครับ จากจำนวนนักเรียนทั้งหมด 40 คนนะครับ ผลสำรวจได้ก็คือ มีคนที่ชอบกล้วยอยู่ 10 คนนะครับ มีคนที่ชอบแอปเปิลอยู่ 9 คน มะม่วง 7 คนองุ่น 6 คน ส้ม 6 คน และทุเรียน 2 คนนะครับ การอธิบายเนี่ยจะเป็นการเรียงลำดับจากคนที่ชอบมากที่สุดไปจนถึงอันที่น้อยที่สุดนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ รูปแบบการนำเสนอข้อมูลที่นักเรียนเลือกมาเนี่ยมีข้อดีอย่างไรนะครับ อันนี้ก็จะให้นักเรียนไปลองตอบคำถามเอาเองใน แบบกิจกรรมที่ 3.2 นั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ